สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากครับ Solana บล็อกเชนที่ได้ยินชื่อเสียงเรื่องความเร็วสูงจนบางคนเรียกว่าเป็น NVIDIA ของโลกบล็อกเชนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็เรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของ Web3 ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ น่าสนใจมากSolana นี่ก่อตั้งปี 2017 ใช่ไหมครับ โดยคุณ Anatoly Yakovenko
ค่ะ อดีตวิศวกร Qualcomm เป้าหมายเขาชัดเจนมาก คืออยากสร้าง Ethereum ที่มันเร็วกว่าแล้วก็ถูกกว่าเดิม
วันนี้ข้อมูลหลักๆ เรามาจากบทความ Solana บล็อกเชนสายฟ้าแห่ง Web3 ของ Money Atlas นะครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า อะไรทำให้ Solana เด่น มีอะไรในระบบนิเวศบ้าง ความท้าทายแล้วก็ความสำคัญกับ Web3
ค่ะ แล้วก็มีกลไกสำคัญที่ต้องพูดถึงนิดนึงคือ Proof of History หรือ PoH
PoH มันคืออะไรครับ
อธิบายง่าย ๆนะคะ คือมันเหมือนเป็นนาฬิกาเข้ารหัสที่มันทำงานได้เร็วมาก ไม่ต้องรอการยืนยันพร้อมกันทั้งเครือข่าย นี่แหละค่ะ หัวใจของความเร็วเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันช่วยลดคอขวดตรงจัดลำดับธุรกรรมนี้เอง สินะครับ แล้วที่ว่าเร็ว เร็วขนาดไหนครับ
โห ตามข้อมูลที่ Money Atlas ให้มานะคะ คือมากกว่า 65,000 ธุรกรรมต่อวินาทีหรือ TPS ค่ะ
65,000 นี่มันระดับเดียวกับพวก Visa เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เทียบเท่าเลย แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ ค่าธรรมเนียมถูกมากค่ะ ไม่ถึง 0.01 ดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห ถูกจริงครับ พอเร็วแล้วก็ถูกแบบนี้ มันส่งผลยังไงกับแอปพลิเคชันบ้างครับ
ผลกระทบใหญ่เลยค่ะ คือมันทำให้แอปที่ต้องการความเร็วสูง ๆ ปริมาณธุรกรรมเยอะ ๆ อย่างเช่นพวก DeFi ที่ซับซ้อน หรือGameFi
เกมใช่ไหมครับ ที่ต้องลื่น ๆ
ใช่ค่ะ เกมต้องลื่นๆ พวกตลาด NFT ใหญ่ ๆ หรือแม้แต่ Social dApps เนี่ย มันทำงานได้จริงจังขึ้น ประสบการณ์การใช้งานมันจะใกล้เคียงกับ Web2 ที่เราคุ้นเคยกันมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
จริงด้วยครับ พอนึกภาพตามแล้ว มันเปิดประตูให้ทำอะไรได้อีกเยอะเลย และในทางปฏิบัติล่ะครับ มันมีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นจริงบน Solana บ้างที่พิสูจน์ว่ามัน work จริง ๆ ไม่ใช่แค่เร็วบนกระดาษ
มีเยอะเลยค่ะ ระบบนิเวศหรือ Ecosystem เนี่ย โตเร็วมาก ตัวอย่างที่ชัดๆ ก็เช่น Phantom Wallet ค่ะ กระเป๋าเงินดิจิตอลที่คนใช้เยอะมาก
อ๋อ ผมเคยได้ยินชื่อนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็มี Magic Eden อันนี้เป็นตลาด NFT ที่แบบขึ้นมาแข่งกับ OpenSea ได้เลยนะคะ แล้วก็มี Helium เครือข่าย IoT ที่เขาย้ายมาอยู่บน Solana เลย
เอ้า ย้ายมาเลยเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ก็น่าจะเพราะเรื่องความเร็วกับค่าธรรมเนียมนี่แหละค่ะ มันตอบโจทย์เขามากกว่า นอกจากนี้ก็มีพวก Drip House Jupiter Tensor Solend อีกเยอะเลยค่ะ
โหโปรเจกต์เยอะจริง ๆ แสดงว่านักพัฒนากับผู้ใช้ก็เห็นประโยชน์ชัดเจน แล้วใครเป็นคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังครับ พวก VC หรือองค์กรใหญ่ ๆ มีไหม
มีค่ะ มีทั้ง VC ดัง ๆ อย่าง A16Z Multicoin Capital อ๋อ แล้วก็เคยมี Alameda ด้วย ก่อนที่จะมีปัญหาไปนะคะ
ครับ เข้าใจครับ
แล้วก็ยังมีการร่วมมือกับบริษัทเทคใหญ่ ๆ ด้วย เช่น Google Cloud Shopify Discord พวกนี้ก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็แน่นอนว่ามีชุมชนนักพัฒนานักลงทุนรายย่อย ที่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญมาก ๆ ค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างมันคงไม่ได้มีแต่ด้านบวก ความท้าทายของ Solana ล่ะครับ มีอะไรบ้าง
ที่เป็นประเด็นใหญ่ที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือเรื่องระบบเคยล่มค่ะ Network outages
อ๋อ เคยได้ยินข่าวอยู่ครับ มันเกิดจากอะไรเหรอครับ
ก็มีหลายสาเหตุค่ะ บางทีก็โดนบอทโจมตี หรือบางช่วงที่คนแห่เข้าไปใช้งานเยอะๆ ตอนมิ้น NFT อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ทีมเขาก็พยายามอัปเกรดแก้ไขมาตลอดนะคะ
ครับ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
อีกเรื่องก็คือการกระจุกตัวของ validator ค่ะ หรือว่าผู้ตรวจสอบธุรกรรม
หมายความว่ายังไงครับ กระจุกตัว
คือจำนวน validator หลัก ๆ ที่ถือเหรียญเยอะ ๆ เนี่ยยังน้อยกว่าเชนใหญ่อื่น ๆ อยู่บ้างค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามเรื่องการกระจายอำนาจจริง ๆ ว่ามัน decentralized แค่ไหน แล้วก็เรื่องความทนทานต่อการถูกควบคุมในระยะยาว
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดครับ แล้วก็เรื่องความเชื่อมโยงกับ FTX ในอดีตล่ะครับ มีผลกระทบไหม
ก็ถือเป็นเรื่องที่ Solana ต้องทำงานหนักเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับมาค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ล้มตาม FTX ไปโดยตรง แต่การที่เคยเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ มันก็ทำให้เกิดคำถามได้ แต่เขาก็ผ่านมาได้นะคะ
เข้าใจครับ แล้วถ้ามองในมุมลงทุนล่ะครับ บทความของ Money Atlas เขามีข้อสังเกตอะไรบ้าง
Money Atlas มองว่า Solana เนี่ยพยายามวางตัวเป็นแพลตฟอร์มสำหรับผู้ใช้งานจริงค่ะ คือไม่ได้เน้นแค่เรื่องเก็งกำไรอย่างเดียว
เน้น utility ว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราเชื่อว่า Web3 มันคืออินเทอร์เน็ตยุคต่อไปจริง ๆ Solana ก็เหมือนพยายามสร้างตัวเองให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมใช้งาน แนวทางการพัฒนาเขาอาจจะดูเหมือนลองทำจริง ปรับปรุงจริง ไม่ได้รอให้สมบูรณ์แบบ 100%ก่อน
ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนออกมาในราคาเหรียญ SOL ที่ผันผวนพอสมควร
ถูกต้องค่ะ ความผันผวนมันก็สูงตามไปด้วย ก็เหมาะกับคนที่เข้าใจทั้งศักยภาพ แล้วก็ความเสี่ยงที่มันมาคู่กันค่ะ
สรุปได้ดีเลยครับ คือ Solana ไม่ใช่แค่เร็ว แต่พยายามทำให้เว็บ 3 มันใช้งานได้จริง ถึงจะมีความท้าทายที่ต้องแก้ไปเรื่อยๆ ผมชอบที่ Money Atlas เปรียบเทียบนะครับว่า ถ้า Ethereum เป็นเหมือนรัฐธรรมนูญ วางหลักการ
ค่ะ Solana ก็คงเป็นเหมือน processor ที่แรงมาก ๆ คอยขับเคลื่อนให้ทุกอย่างมันทำงานได้จริง
ใช่เลยครับ แล้วในโลกยุคนี้ที่ความเร็วคืออำนาจจริง ๆ การที่ Solana เน้นตรงนี้ก็เหมือนเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่
ความช้ามันคือจุดอ่อน
จริงค่ะ การมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทั้งเร็วและถูก อาจจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จของแอปยุคหน้าได้เลยนะคะ
ก่อนจะจบกันวันนี้ มีข้อคิดทิ้งท้ายจาก Money Atlas ที่น่าสนใจอยากฝากไว้ให้คิดกันต่อครับ เขาเขียนว่า ใครที่เข้าใจว่าเว็บ 3 ไม่ใช่แค่คำพูด จะเริ่มมองเห็นว่า Solana คือเครื่องจักรเงียบๆ ที่โลกกำลังวิ่งอยู่บนมัน
อืม เป็นคำที่ชวนให้คิดนะคะ
ครับ ชวนให้มองว่าบางทีเทคโนโลยีสำคัญสำคัญเนี่ย มันอาจจะทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆ เปลี่ยนแปลงโลกไปโดยที่เราอาจจะยังไม่ทันสังเกตเห็นชัดๆ ก็ได้ครับ